สวัสดีครับก็พบกันอีกครั้งนะครับกับการรีวิวรถรอบดึกนะฮะวันนี้จะเป็น Toyota Commuter ของพี่ตุ๋ยนะครับพี่ตุ๋ยเอ่อเขาเคยใส่ที่นอนกับเราไปแล้ว นะฮะแล้วก็ค่อนข้างจะถูกใจในการใช้ชีวิตแบบ Camper Van ก็เลยมาทำต่อเติมเพิ่ม ให้ดู มีความรู้สึกว่าเหมือนบ้าน นะฮะ โจทย์ของพี่ตุ๋ยก็คือจะมีอุปกรณ์ ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นส้วมเคลื่อนที่ เราก็ปิดมิดชิดเอาไว้นะฮะ ดีไซน์อันนี้เราก็ใช้ไม้แบบว่าที่เราทำมาเนี่ยฮะมันเหลือแต่เราไม่ได้ทิ้งก็มาดีไซน์เป็นแบบนี้ นะฮะ ตรงนี้จะเป็นตู้เย็นนะครับ ตีไม้ระแนงที่ปีตีไม้ระแนงเพราะว่า จะได้มันระบายความร้อนออกมาได้ นะครับ แล้วก็เป็นตู้เย็นฝาบน ก็เปิดใช้ตรงนี้ นะครับ ตู้เย็นเนี่ยมันไม่ได้เคลื่อนที่บ่อยอยู่แล้วตีปิดเลยได้แต่ว่าอันนี้มันก็คลายออกได้ ถอดออกได้นะครับถ้าจำเป็น แล้วก็อีกโจทย์หนึ่งก็คือเขามีลูกชาย แล้วก็จะอยากให้เดินเข้าเดินผ่านได้เป็น walk through นะฮะ ก็เลยไม่สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์ตัว L มันก็เลยเฟอร์นิเจอร์มันก็เลยดูแยกชิ้นมันจะดูไม่เป็นชิ้นเดียวกันตอนแรกกะว่าจะทำเป็นแบบบานเปิดปิดอย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงๆมันจะ เดินเข้ามาใช้งานตู้เย็นลำบากมันจะติด ก็เลยเป็นดีไซน์แบบนี้ ส่วนตู้ตัวนี้เป็นตู้สำเร็จนะครับผมใช้ รถเองผมก็ใช้รุ่นนี้แหละผมว่ามัน work มันสวยแล้วลิ้นชักเยอะไม่ไหลด้วย ไม่ไหลนะฮะ ส่วนไฮไลท์ของคันนี้ก็คือ มีแอร์นะครับใช้แอร์บ้าน เก้าพัน บี ที ยู ก็พิสูจน์กันมาแล้วว่าใช้กับแบต ลิเธียม สองร้อยแปดสิบ แอมป์ได้นะครับ ดีไซน์ก็อยากจะให้เป็นโทนสีขาวตัดกับสีไม้นะฮะให้มันดูสดใสสดใส เหมือนห้องนอน ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เก็บของนะครับ ระแนงไม้อันนี้ก็กั้นอะคริลิกเอาไว้ อันนี้ก็เป็นหน้าต่างเปิดได้ นะครับ มันจะเหมือนมีระเบียงบ้าน มีครัวมี อ่างล้างหน้าอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน ด้านนอกก็จะดีไซน์เป็นสีเข้มหน่อยสีเขียวแต่ไม่ได้เขียวเหมือน เหมือนรถที่ผมใช้นะ บางคนคิดว่าใช้สีกระป๋องเดียวทำทุกคันเลยอันนี้ไม่ใช่ เราผสมสีฟ้าลงไปด้วย มันจะได้โทนให้มัน เข้มกว่าเดิมหน่อย นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้า แล้วก็ถังน้ำจริงๆอ่ะจะใช้เป็นถังน้ำดีทั้งสองถังก็ได้ ไม่ต้องใช้เป็นถังน้ำดีน้ำเสียใช้เป็นน้ำดีทั้งสองถังเลย ท่อนี้เราปล่อยทิ้งข้างนอกได้เลยนะ ไอเดียใช้ผ้านี้ก็มาจากพี่ใหม่ The Camp เจ็ดสิบแปด ก็ได้ยินไอเดียมาก็เลยเอามาทำเลย อันนี้ก็เป็นพื้นที่ของวางตัวคอยร้อนกินพื้นที่เล็กมากนะฮะ ล้นเข้าไปแค่ประมาณสี่สิบเซนแค่นั้นเอง ตรงนี้ก็เป็นหน้าต่าง แล้วก็มาเกี่ยวไว้กับตรงนี้ สาเหตุที่ผมเกี่ยวไว้กับประตูเพราะว่า เวลาถ้าเราจะปิดประตูถ้าเราลืมปิด ถ้าเราลืมปิดหน้าต่างแล้วปิดลงไปเลยมันก็จะปิดลงไปพร้อมกัน มันจะลงไปพร้อมกันอย่างนี้ นะการการลืม การลืมปิดหน้าต่าง ผมชอบมุมนี้มันมันมันเก๋ดี ติดอะคริลิก แล้วมันก็ใช้งานสะดวกตรงนี้อ่างล้างหน้า โอเคครับแต่เดี๋ยวอาจจะต้องมีเก็บงานอีกนิดนึงตรงตรงห้องโดยสารด้านหน้านะครับ ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ฮะวันนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับลองลองคอมเมนต์กันดูนะฮะงานใหม่ผมดีไซน์มาใหม่เลย นะขอบคุณครับ